สวัสดีครับ ท่านสบายใจเห็นหยังเนาะ
โอ้หลายอย่างครับมื้อนี้
โอ้ เขาขั้วติบ่เนี่ยเออประตูข่อยใหม่แล้วโอ้ย
นะครับ
ประตูใหม่แล้วหัวหน้าประตูใหม่แล้ว โอ้ย ทอดปลาทูพี่น้องครับกินข้าวเที่ยงข้าวเพลข้าวง่ายข้าวบ่าย ท่านสบายใจมื้อนี้เสนอเมนูหยังเนาะนี่เนาะ
นี่ตำสายบัวครับตำสายบัว
นี่บ่ที่เฮาไปหามื้อนั้นแม่นบ่
แม่นครับ
ไปหากับอาจารย์ไผ่น้ำมื้อนั้น
ครับครับ
สายบัวพี่น้องครับเป็นบัวขาวหรือบัวแดง
เป็นบัวขาวครับ
บัวขาวเนาะเถียวมามื้อนั้นเนาะเอาบอกพี่น้องนำครับ
เป็นหนายมัน
บัวน้ำนั่นล่ะบอกง่ายๆบัวอันขาวๆกินหมากนั่น
ครับ
นี่ครับเพิ่นสิตำสายบัวอันนี้หยังซะเท่านั้น
ผัดสปาเกตตีครับ
โอ้สปาเกตตีมาม่าโอ้แน่นอนนะวะ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งท่านสบายใจเพิ่นสิตำสายบัว
ครับปลาทูใหม่ไว้ครับ
โอ้ประตูเข้ามาอีกแล้ว โอ้เอาออกดอกเว้ยไม่รู้แล้ว ทอดปลาทู ไม่แล้วไม่แล้วออกดอกเนาะ
ครับเอาเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อลงยักตัวกันพี่น้องเอ้ยปลาทู จวด จวดจวดจวดมาอีกแล้ว โอ้อันนี้คือสียำมาม่าก่อนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับแม่น
โอ้ยสปาเกตตีมาม่าเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะเครื่องเคียงมันคือแน่นอนนะวะ แก้วแก้วแก้ว ตำสายบัวเนาะแล้วจังมาเบิ่งนำกันพี่น้องครับว่าท่านสบายใจเพิ่นตำสายบัวเพิ่นสิใส่หยังแน่พี่น้องครับตอนนี้แช่น้ำไว้ให้
ครับ
แช่น้ำหยังแน่นี่
เป็นน้ำเกลือครับ
โอ้แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ให้กินโคนมันออกเนาะ
ครับแม่น
ครับผม โอ้ เอามายังบัดนี่ อิหยังตัวนั้น
เอาเป็นใส่ครับ
โอ้ใส่หมู
ครับใส่
ใส่หมูหมัก
ใส่หมูหมักครับ
โอ้สิมาเฮ็ดสปาเกตตี้
แม่นครับ
ในเครื่องเคียงซอยไว้แล้วเนาะนี่เนาะ
ครับผม
โอ้แน่นอนครับพี่น้องครับท่านสบายใจเพิ่นเฮ็ดกับข้าวนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับ
ครับ ต้องรังสรรค์ครับรังสรรค์รังสรรค์เมนู
โอ้รังสรรค์
ที่ว่า
อันนี้จะไปเฮ็ดจังไดบัดนี้
ไปทอดครับไปทอด
โอ้ซอยแล้วไปทอด
ทอดแม่นครับมันกรอบครับกรอบ
ให้มันกรอบเพื่อสิมาใส่กับมาม่าวันเถอะ
แม่นครับ
เอาตัวนั้นก่อนเนาะเอาตัวนี้ก่อนแล้วจังตำสายบัวเนาะ
ครับแม่น ครับแม่นครับ
โอเคครับพี่น้องครับ นะเอาทอดปลาทูจานลอยแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ปลาทูเกือบใหม่ นี่ละอยากเบิ่งตั้งแต่ตำสายบัวนี่ละอยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันตำสายบัวนี่นะครับว่า เพิ่นใส่อหย่างแน่รสชาติสิออกมาประมาณใดนะครับพี่น้องครับ
เอาส่งตัวแทนไหนวะคุณหนิงไหนวะ
โอ้คุณหนิงอ่ะ
อืม
ส่งตัวแทนเลยติคุณหนิงเลยติ
เออคุณหนิงคุณหนิง
ให้คุณหนิงมาตำบ่
แม่นเพื่อบ่การเป็นเสียเว้ลา
โอ ให้คุณหนิงมาตำเจ้าสิเฮ็ดสปาเกตตี้เนาะ
จ้า
เอาคุณหนิงมาใส่ละคุณหนิงอ่ะคุณหนิงบ่ทันว่างเด้อ
คุณหนิงว่าท่านว่าง
เออคุณหนิงบ่ทันว่างว่างเฮือนอยู่ <laughs> คุณหนิงบ่ทันว่างว่างเฮือนอยู่ เจ้าเฮ็ดไปก่อน
ครับ
เนี่ยให้คุณหนึ่งไปก่อนเนาะคุณหนิงท่านว่างเนาะ ระหว่างที่รออยู่นี้ค่อยตำบักแตงค่อยก่อนนะรอหมู่เจ้าเฮ็ดอยู่นี่
โอเคโอเค
ค่อยสิตำบักแตงสดกับอัน ทอดปลาทูข่อยนะแป๊บหนึงพี่น้องครับขออนุญาตตำบักแตงก่อนเดี๋ยวสิมาต่อให้พี่น้องเบิ่งคนสิตำสายบัว นะครับจะรอเสียดก่อนเพิ่นดอกให้เพิ่นพัดอันนั้นทาพอดีแล้วเนาะขอยตำบักแตงแล้วพอดีจวดจวดจวด
แม่น
เรียบร้อยครับตำบักแตงครับผมทอดปลาทูเรียบร้อยอ้าวท่านสบายใจต่อเลยครับ โอ้ ทอดใส่อ่ะ
ทอดใส่ก่อนครับ
ทอดใส่ก่อนเนาะ
ครับ
สปาเกตตี้มาม่าไส้หมู
เดี๋ยว
ป้าถูกคืองามแต่หัวหน้า งามคือเจ้าของเนาะ
โอ้ยสุดยอดแล้วครับ
โอ้ยงามคือเชฟเนาะ <laughs>
เทียบเลย
เขาได้เขาได้เขาได้เชฟเนี่ยเขาได้เลย เชฟกระทะสอดครับพี่น้องครับบ่เป็นกระทะเล็กเลยเชฟกระทะสอด โอ้ตำบักแตงข่อยไปไหนหน้าตาสีสันเป็นแต่สดบ่หัวหน้า
โอ้สุดยอดเลย
ทอดปลาทูสองตัว เนี่ยมันจะเป็นปลาทูกันตัวเดียวบ่เอิ้นปลาทูเด้ เนี่ยปลาทูปลาทูสองตัวสองตัว <laughs> ปลาสองปลาสอง อันนี้คือเครื่องเคียงเพิ่นมีพริกสดมีกระเทียมมีมะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำปีเนาะ
ครับแม่ครับ
อันนั้นคือทอดใส่หมูใส่น้ำมาม่าเจ้าใส่น้ำมาอยู่ติ
แม่ครับ
โอ้เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับเงี้ยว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  สปาเกตตี้สปาเกตตี้ ส่วนสายบัวคือว่าสิให้หัวหน้าหนิงมาตำ ให้เชฟหนิงมาตำว่าที่สายบัว
คุณนิ้งคุณนิ้ง
อ๋อ
คุณนิ้งว่าตัง
ตำสายบัวตำสายบัวเนี่ยพระเอกในงานวันนี้ โอ้ยเนาะเฮ็ดกับข้าวกับถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกะคักนั่นแล้วหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย อ้าวจะได้ก็ฝากเลยพี่น้องเด้อฝากเพลงนะเด้อเพลงหยังของหัวหน้า เจ้าเป็นพระเอก
จะกินแจ๊ดจะกินแจ๊ดจะกินแจ๊ดออดออดจะกินแจ๊ดจะกินแจ๊ด
แจ็คจิ้งเจียด โอ้ อันนี้คือเป็นบทบาทเป็นเสียเนาะ
เสียครับเสีย
ครับท่านสบายใจเพิ่นเป็นเสียครับในท้องเรื่อง เพิ่นเป็นเสียมาหาแจกเงินผู้สาวเนาะเพิ่นพาผู้สาวไปออดออดจัดจิ้งเจียด
สายเปย์สายเปย์
สายเปสายเป
สายเปย์
เออเปขาดตกอูเบ่มเลย
ขาด เหยียบขี้เงินเนี่ย
เอาฝากเพลงนะพี่น้องเด้อนะครับลงแล้วเขาไปกดเบิ้ง นะครับกดฟังน้ำกันครับ ถึงสิยอดวิวบ่หลายแต่ว่ากะภูมิใจเฮ็ดกันเพื่อความม่วนความซื่นให้พี่น้อง คลายเครียดช่วงนี้นะครับเรื่องโควิดนะครับเรื่องส่งกำลังแรงใจให้ ทีมงาน นะครับทีมงาน อาสาทีมงานกู้ภัยเฮาทั้งพูนล่ะทั้งสมุทรปราการพุ่นนะครับเพิ่นดับฟืนดับไฟอยู่ช่วงนี้พี่น้องครับเอาส่งกำลังแรงใจเพื่อนน้ำนะครับผม นะครับให้เพิ่นตลอดปลอดภัยสุขุสุคนนะครับภารกิจราบรื่น นะครับ อ่ะไว้มาทางนี้เฮ็ดน้ำกินต่อ5 บาทนี่โอ้คือตัวละเนาะ เสียครับเสียแน่เพียงออดออดแอดแอด
ออดออด
ออดออดจะจริงเจ็ดโอ้ซื้อเพียงเกินยาก อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเบิ่งตามสายบัวบุราจังสีแม่นแนวมัน โอ้ โล่งแล้วตัวเนี่ยนี่ปลาทอดหมูแล้วแหละครับพี่น้อง ทอดหมูทอดหมูเอาไปใส่พริกไทยเนาะตัวนี้เนาะ
นะครับ
ตัวผัดมะเขือเทศมาทั้งนั้น หอมหวนหอมหวนโอ้ เนี่ยโอ้เสียตาได้ปะ บักพริกเจ้าแม่งคือแน่นอนเลยหัวหน้า จวดจวดได้เนาะ
สุดยอดครับ
ว้าใส่กระหล่ำเนาะมันนี่เนาะ
ครับได้กำลังลงไปครับ
อันนี้ทอดใส่หมูเพิ่นครับพี่น้องครับเนี่ย
อันนี้
เมนูสุดท้าย
เมนูไทย
เอาไว้ โรยโรยหน้า สลัดเชฟหนิงมาแล้วบ่เชฟหนิง มาตำสายบัวเชฟหนิงเอ้ย
การ
โอ้ย คักๆๆ หัวหน้าเอ้ย มาม่ามาแล้ว มาม่า มาม่าลวกแล้วเรียบร้อย เตรียมใส่เลยบาดนี้ ผัดมาม่าใส่ไส้หมู
ลงไปเลยครับ ลงไปเลย
ลงเลยครับ ลงเลย
ไม่เป็นการเสียเวลา
โอ้ย สปาเกตตี้มาม่า
ครับ
พู้นน่ะ หอมหวนชวนรับประทานพี่น้องเอ้ย กลิ่นอายหอมบอกแล้ว ผัดอยู่นี่กินฮอดพู้นแล้ว กินฮอดอันในเมืองพู้นแล้ว โอ้ สามพ่อครัวครับพี่น้องครับ ตอนนี้สามพ่อครัวครับ พ่อครัวสบายใจเพิ่นผัดมาม่าสปาเกตตี้ใส่ไส้หมูครับ
สามเชฟ สามเชฟ
พ่อครัวหลอยทอดปลาทูกับตำบักแตง พ่อครัวหนิงนะครับพี่น้องครับ ตำสายบัว ตำสายบัวครับผมพี่น้องครับ สามพ่อครัวเนาะ เผ็ดจังได๋บ่ทันได้กินอยู่ เผ็ดบ่มันน่ะ บ่ทันได้กินอยู่แหม สามพ่อครัววันนี้นะครับ เชฟหนิง พ่อครัวหนิง พ่อครัวสบายใจ แล้วก็พ่อครัวหลอยพี่น้องครับ สามพ่อครัวมื้อนี้ สมัครสมานสามัคคีกันเลยทีเดียวเชียวแม่นบ่จารย์
ครับผม
โอ้ยเนาะ เรียบร้อยแม่นบ่หั่น โอ้ย หอมมุยๆ เนาะอาจารย์เนาะ อ้าว ปรุงเลยจารย์ ปรุงเลยบาดนี้เรียบร้อยแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่ห่อมาม่าพร้อมจักหน่อยหนึ่ง
จักหน่อย
อ้าว ทางนี้ก็กำลังสิใส่สายบัว ตำสายบัวขาดบ่ได้คือน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกตัวชูโรงนะครับ นี่ครับ สายบัวลงครกไปแล้ว แน่นอน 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 เอา ยั่ว ยั่ว พ่อครัวหนิง ยั่ว จั่ว จั่วเข้าไป แน่นอน แน่นอน นี่คือตำสายบัว สูตรบ้านตูน ผัดมาม่าสูตรท่านสบายใจ เอา ผ่านไป เรียบร้อย น้ำปลาแดกฟงใส่คนน่ะ ว้าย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  ว่าซั่นว่ามันหยัง โอ้ย ปลาแดกขวดต้มแล้วครับพี่น้อง ปลาแดกสุกต้มแล้ว ใส่ลงไปสำหรับตำสายบัว มะขามเปียกอยู่ด้วยหัวหน้า สะอาดสบายใจ น้ำปลาแดกฟงใส่ติเจ้า โอ้ แน่นอน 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 นอนแน่ๆ แล้วก็แน่นอนนอน เสร็จเรียบร้อย จวดจาดฟาดบึ้ม
ชิมก่อน ขั้นตอนสุดท้ายต้องซิม ก่อนเสิร์ฟต้องซิมด้วย
ก่อนเสิร์ฟ อ้าว ทางนี้เป็นจังได๋ทางนี้ โอ้ ทางนี้กำลังใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่บักขามเปียก ตำสายบัว อ้าว เรียบร้อย ตำสายบัวสูตรพ่อครัวหนิง อ้าว จาน มาบเข้าให้ ป๊าดโธ่ สีสันไหม พระเอกในงานได้ตำสายบัวนะ ผู้ใดก็อยาก ผู้ใดก็มัก อึบ ไปได้เนาะ ผัดมาม่าข่อยใกล้ไปเนาะ ทางนั้นเนาะ สปาเกตตี้มาม่านั่น เรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตำสายบัว
อ่า
เรียบร้อยนะครับ อ้าว โอเคครับ ผ่านไปหนึ่งเชฟ หนึ่งพ่อครัว ต่อไปพ่อครัวหนึ่งมาเนี่ย <laughs> พ่อครัวสบายใจ ผักยังครับนั่น
โหระพา
โอ้ โหระพา เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เสร็จสรรพครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตำสายบัว
สุดยอดเลย
แล้วก็ผัดสปาเกตตี้มาม่าเนาะ
แม่นครับ
โอเค ใส่หมูด้วย หมดแล้ว ใส่ลงไปแล้ว จวดจาดมา ใส่จานบัดนี้หัวหน้าเฮา เอาเฮี้ยงกันไว้พี่น้องเบิ่งก่อน ป๊าบเข้าให้ นี่แน่ ป๊าบ เออ จานบักใหญ่ งามงามงาม หัวหน้างาม นี่สองอย่างเลยคู่กันเลย สปาเกตตี้มาม่าพะนะวะ
นี่มันต้องมีเสียงกระทะ
โอ้ มันต้องมีเสียงกระทะ จังแม่นเชฟ จังแม่นพ่อครัวของแท้
แม่น
โอ้ งาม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  <coughs> นี่ครับพี่น้อง ตำสายบัว ไป ขึ้นโต๊ะบาดนี้หัวหน้า สุดยอด แก้ว
แก้ว
ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยพี่น้องครับ ขึ้นโต๊ะเรียบร้อย ตำสายบัว มาเด้อ มาเด้อ ผัดสปาเกตตี้ ผัดมาม่า ผัดมาม่า ตำบักกะแตง ทอดปลาทู อันนี้คือแมงจีซอน ชุบแป้งทอด นี่พระเอกของงาน มาพี่น้องครับ มาซดนำกันบาดนี้ เด็กๆ กินอะไรคะ กินอะไรเอ่ยเด็กๆ กินข้าว กินข้าวผัดนะคะเด็กๆ มา บาดนี้เข้ามาเชฟเฮา
ว้าย เอาเลย
พ่อครัว พ่อครัวลงมา ลงมา ใส่ล่ะ ครบแล้วบ่ จวดจาดฟาดเบิ่มพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน โอ้ ข้าวบ่าย
ทำไมยังเอ่ยไม่
ข้าวแลง ข้าวแลงพุ่นละไป
ทำไมเมื่อกี้ยังเอ่ยไม่
จวดจวดจวดพี่น้องครับ เอาขออนุญาตบาดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตำสายบัวเรียบร้อยครับ ลุยบาดนี่ จวด ดึกมานะ ดึก ดึก ดึก
นั่งบ่ติดนะครับ
นั่งบ่ติดแล้วครับพี่น้องครับ ฮ้อน
นั่งบ่ติด
โอ้ เป็นจังไดครับผม แสบบ่มือเลย
เพื่อ
ที่ว่ามันแสบบ่มือ
กรอบ
กรอบนอกนุ่มใน ปาดโต
นั่
งบ่ติดเลยครับ
นะ สดเบิ่ง สดเบิ่ง ตำสายบัวพระเอกของงาน โอ้ ใส่ละคุณนายเกียกมาเด้อ ท่าน อบต. ไปใส่ละ มามามาพี่น้องครับ กินนำกันบัดนี้ ขออนุญาตบาดคำ จวดจาดเขาเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นัวๆ นำกันพี่น้องครับ สบายดีอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับผม ฝากเพลงออดออดแจ๊ดจิ้งแจ๊ดด้วย นี่คือพระเอกไม่ได้ในท้องเรื่อง
เดี๋ยวติดตามชมเหมือน
ครับ
ไม่อีกเลย
อ้าว โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเด็กๆ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ